มาแล้วครับสำหรับใครที่ชอบรถที่แต่งแนวทรงออฟโรดแต่ไม่เน้นลุย เน้นขับทางเรียบ คันนี้ถือว่าน่าสนใจครับ กับเจ้า Mitsubishi Triton 4 ประตู เกียร์ออโต้ปี 2008 หน้าหลังเดิมครับ ด้านหน้า คันนี้มาพร้อมกับกันชนหน้าออฟโรด เหล็กแท้ทั้งแท่ง แข็งแรง ดุดันไม่เกรงใจใคร โคมไฟได้เป็นโคมไฟแบบ multi-reflector หลอดไส้แบบฮาโลเจน ให้แสงสว่างที่เพียงพอต่อการใช้งาน ไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้ตรงกันชนเหล็กครับ กันชนเหล็กรับกับโปร่งซุ้มล้อได้อย่างลงตัว และคันนี้มาพร้อมกับล้อและยางขนาดใหญ่ ล้อได้เป็นล้อแม็กอัลลอยเป็นล้อแต่งครับ ยางได้เป็นยาง AT หรือว่ายาง all terrain สามารถวิ่งได้ทั้งทางดำและทางฝุ่นครับ ดูแล้ว หล่อเท่ ดุดัน ลงตัวกับตัวรถครับ คันนี้มีบันไดข้างติดตั้งมาให้นะครับ เนื่องจากรถค่อนข้างสูง เพื่อให้ง่ายและสะดวกเวลาขึ้นลงรถครับ กระจกรอบคันติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยครับ แอร์เย็นสู้แดดได้อย่างแน่นอน คิ้วกันสาดก็มีติดตั้งมาให้ทั้ง4บานครับ กระจกมองข้าง และมือจับเปิดประตูเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ สีดำ ดูเท่ดุดันนะครับ ตัวถังเป็นตัวถัง4ประตูครับ สภาพรอบคันสวยงาม รถแต่งลุย แต่ไม่ค่อยได้ลุยครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายครับ กระบะด้านท้ายเป็นกระบะแบบโค้งครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi Triton ในยุคนั้น และเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็น rare item ไปแล้วนะครับสำหรับกระบะโค้ง กันชนท้ายก็เป็นกันชนเหล็กเช่นกันครับ ติดตั้งหูลากสำหรับลากพ่วงให้แล้วเรียบร้อยครับ สติกเกอร์ Triton Plus ยังอยู่ครบครับ ไฟท้ายเดิมสวยใส ไม่มีแตกร้าวครับ สภาพเงางาม และไฟเบรกดวงที่ 3 จะติดตั้งอยู่บริเวณฝาท้ายครับ มือจับเปิดฝาท้ายเป็นสีดำครับ โลโก้ต่างๆ ตรงฝาท้ายยังอยู่ครบทุกจุดครับ ในส่วนของกระบะท้าย คันนี้ติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยจากโรงงานครับ สามารถบรรทุกของได้เลย ไม่ต้องกลัวรอยขีดข่วนครับ กันชนเหล็กแข็งแรงทนทานครับ มีติดตั้งให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ป้องกันตัวรถได้อย่างดีครับ คันนี้ช่วงล่างดีไม่มีเสียงดังครับ ขับทางไกลได้สบาย มั่นใจได้ในทุกเส้นทาง มาต่อในส่วนของภายในครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสวยงามครับ ภายในดำเงางามเหมือนออกป้ายแดงเลยครับ คอนโซลดีไซน์ดูดีสวยงามครับ ออกไปในแนวโค้งมน ภายในสะอาดมาก คันนี้มีติดตั้งจอมาให้แล้วเรียบร้อยครับ ระบบแอร์จะเป็นสวิตช์แบบปรับมือหมุนครับ ใช้งานง่าย เข้าใจง่ายครับ ส่วนเกียร์คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้ครับ ขับง่าย ขับสบาย แม่บ้านขับได้ เกียร์สามารถสับเปลี่ยนได้ครบทุกเกียร์ ไม่มีกระตุกครับ ส่วนพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสีก้านครับ หมุนคล่องจับถนัดมือครับ พวงมาลัยยังดำเงางาม ไม่มีฉีกขาด หรือหลุดล่อนครับ ในส่วนของเบาะเหมือนที่บอกไปข้างต้นครับ ได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตครับ เป็นเบาะแบบปรับแมนนวลครับ และแถวที่ 2 ก็ได้เป็นเบาะหนังเช่นกันครับ สภาพดีไม่มีฉีกขาดนะครับ และรุ่นนี้ยังเป็นรุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องที่ว่าเบาะแถว 2 นั่งสบายครับ เบาะแถวที่ 2 มีที่วางแก้วให้ครับ และมีเข็มขัดนิรภัยให้ทุกที่นั่งครับ ในส่วนของช่องเก็บแม่แรงและอุปกรณ์ จะอยู่บริเวณเบาะหลังครับ สามารถยกเบาะหลังออก ก็จะเห็นอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ คันนี้มีกล้องบันทึกเหตุการณ์ติดให้นะครับ ไม่ต้องไปหาติดเพิ่มครับ ประตูสามารถเปิดได้กว้างขวาง ขึ้นลงสบายครับ ภายในกว้างขวางไม่แคบครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล 2,500 ซีซีเทอร์โบ อัตราเร่งดีมากครับ เครื่องฟิตไม่มีไอ ขับทางไกลได้สบายหายห่วงครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดทุกส่วนครับ หากใครสนใจนะครับ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 228,000 บาทครับ สามารถนัดดูรถได้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ หากสนใจสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงครับ โดยจะมีเบอร์โทรและข้อมูลการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และที่สำคัญ ท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวของท่านเอง ก่อนตกลงซื้อขาย ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car สำหรับวันนี้สวัสดีครับ